บ่ มีเมื่อ
สวัสดีจ้าพี่น้องมางานบุญกฐิน พระเทศพระนักเทศ 3องค์
ปากฟ้าความสมใจ
เทศนาบุญกฐินใหญ่มหากฐินใหญ่อยู่บ้าน
โส
โนนบ้านแกตำบล
ปลาดฟ้า
หนองคูอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะคะทุกคน
ผ่านไปแล้ ว ไป
อนุโมทนาบุญเด้อพี่น้องแม่โบต้าเสียงดังอาจจะว่าเสียงดังแบบ
เลย
มันอยู่ในงานเสียงดัง ญาติพี่น้องมาร่วมบุญล่อแฮมี อะไรนะมีกองยาวแห่รอบวันกองยาวเงินล้าน
ไป เลยน้องไปเลยน้อง
ถ้วยพระราชทานเงินล้านมาแห่รอบหมู่บ้านจ้ะ
อีกต้องเลือกอยู่การน้ำหน่อยแห้ง
อนุโมทนาสาธุบุญนะทุกคน
เก็บขึ้นมาเก็บสิเป็นพวงบาทให้หาพอใจสวนเสียงบัดเบนเดือนพินยังพอสมใจสมเสีย ยิ่งลูกเจ้าเงินพี่นวลเจ้าเกินเพื่อนให้ฝ่าดวนมาสาเพิ่นได้ทำบุญกฐินเดิ
เจ๊อะไร
น
หิวข่าวแต่
เป่าไป
พ่อกับแม่ไม่ดูไม่เห็นไม่ยังไง
ทางเเสียงเสีย
หลานฉันหิวข่าว
คนเมาเสียงเครื่องฟ้า
พี่ปุ้ยพี่โบแบลอีกไหม บาแบลข้าวมาให้น้องตัวนั้นแบลเขามาอีกถุงนึง พอ
หัวใจลูกเปิดสบาย หัวใจเพียงน้องขาดสังวานไว้เจ้า
นี่แห่กองยาวจ้ะพี่น้อง
อย่ามา
เจ๊สายก็มานะ
เจ้าจะได้สักดัง
เจ๊สายก็มา
มารับเอาก่อนบวนบวน
คนนี้เจ๊สายค่ะคนนี้เจ๊ยา ถ่ายคลิป
ให้ดวนมา